เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนบินลัดฟ้านะครับ ไปสู่เวียดนามโฮจิมินห์ซิตี้ครับ ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบทริปตอนเช้าๆนะครับ แต่เที่ยวนี้ต้องยอมออกเพราะจะได้มีเวลาเยอะหน่อยนะครับเลยครับว่าใครถึงสนามบินที่นี่แล้วให้รีบวิ่งมาที่ตมด่วนนะครับ
ออก
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนไม่ได้เยอะมากครับ แต่การบริหารจัดการเขาจะค่อนข้างช้ามากทำให้คนมาออกันอยู่ที่นี่เสียเวลาตรงนี้เยอะ และเมื่อออกจากสนามบินมาอย่าเชื่อคนง่ายนะครับ ให้เปิดแอปพลิเคชัน Grab ของเราอย่าให้เขาใช้แอป Grab ของเขานะครับ เพราะราคามันจะเป็นเท่าตัวหนึ่งนะครับ ผมนั่งแท็กซี่จากสนามบินเข้าสู่เมืองครับ
ช่วงฉลอง ห้าสิบ ปีเวียดนามพอดีนะครับ บ้านเมืองจะประดับประดาด้วยธงและทุกคนจะแต่งสีแดงครับ คุณจะเห็นชุดอ่าวหญ่ายสีแดง คนใส่ชุดสีแดงไปร่วมพิธีการการสวนสนามต่างๆครับในทริปนี้ โรงแรมที่ผมเลือกพักวันนี้นะครับคือ Liberty Central Saigon City Point นะครับ โรงแรมทำเลดีมากประมาณ สี่ ดาว ซึ่งอยู่ตรงข้ามไซง่อนเซ็นเตอร์พอดีเลยโรงแรมใหม่สะอาดครับ
ครับ
และที่สำคัญคือทำเลโคตรดีเดินไปนิดเดียวก็กลางเมืองเดินไปอีกนิดนึงก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตครับ และนี่คือ welcome drink ที่เป็นน้ำมะขามแล้วปักมากูว่าเหมือนปักธูปหรือปักตะไคร้ยังไงก็ไม่รู้นะ ห้อง type ที่ผมเลือกก็จะเป็นห้องธรรมดานะครับ เพราะว่าเน้นออกไปเที่ยวไม่ได้เน้นนอนนะครับ แต่ว่ามันก็มีความสะอาดสะอ้านและความ modern นะครับของผมเนี่ยจริงๆ
ห้องพัก
ถ้าเปิดม่านออกก็จะเห็นวิวส่วนหนึ่งของเวียดนามนะครับ มันจะมีความคลาสสิกนะครับบวกความ modern นะ แต่ฝั่งที่อยู่จะเน้นความเป็นท้องถิ่นมากกว่านะครับสำคัญที่เลือกมาเนี่ยเพราะชอบโรงแรมที่มีโต๊ะทำงาน
ที่
เพราะเวลาทำงานจะได้ไม่เมื่อยมากนะครับ type ที่เลือกครับห้องน้ำไม่ได้มีอ่างอาบน้ำนะครับมินิบาร์ก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้นอกจากน้ำแล้วก็มีไวน์หนึ่งห้องน้ำก็จะมีความ
ขวด
modern นะครับและมีความวาบหวิวแนะนำว่าเวลาอาบน้ำก็ปิดม่านก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชินนะครับเพราะว่ามันจะเป็นกระจกใสที่มองออกไปเห็นเตียงโรงแรมมีฟิตเนสอยู่ด้านบน
โรงแรม
ซึ่งเป็นฟิตเนสที่กูไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะออกไปเดินข้างนอกตลอดและที่สำคัญในชั้นเดียวกันก็จะมีสปาครับใครที่เป็นสายนวดสายสปาก็แนะนำที่นี่นะครับและเหตุผลที่เลือกโรงแรมนี้เลยครับเพราะมันมี rooftop bar ที่ชื่อ Above Bar ครับบน Above Bar เนี่ยคุณจะเห็นวิวของไซง่อนหรือโฮจิมินห์ซิตี้โดยรอบนะครับซึ่งวันที่ผมมาอย่างที่บอกครับมันตรงกับฉลอง ห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นเขาก็จะประดับประดาและแปลงตึกต่างๆ ให้เป็นสีสันรูปธงชาติสีแดงครับราคาของค็อกเทลและอาหารจะมีอาหารบางประเภทนะพวกพิซซ่าพวกของทอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะค่อนข้างถูกกว่าประเทศไทยนะถ้าใครหาสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้อยู่แล้วก็มันอยู่ที่ชั้นนี้แหละครับอยู่ตรงที่เดียวกับบาร์มีสระที่ขนาดย่อมๆสำหรับแช่น้ำได้
และครับ
แต่วันที่ผมมานี่ฝนมันตกนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะเครื่องดื่มของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสวรรค์ชั้น
ครับ
เจ็ดสำหรับผมมากนะครับเพราะว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยกว่าบาท ซึ่งถูกกว่าประเทศไทยนะประเทศไทยในโรงแรมคุณอาจจะต้องมี สามร้อย ปลายถึง สี่ร้อยนะครับถ้าเป็น rooftop แล้วก็เป็นโรงแรมประมาณ สี่ ดาวกว่าๆแบบนี้วิวที่ถ่ายให้อย่างที่บอกไปครับว่าเนื่องจากเป็นงานเฉลิมฉลองที่ทั้งเมืองนะครับเขาปิดถนนหมดนะครับการที่ผมได้นั่งบน
จาก
rooftop bar เนี่ยถือว่าเป็นการวางแผนชั้นสูงที่เตรียมการมาดีมากวันนี้ถนนนะครับที่เป็นเส้นหลักจะถูกปิดเนื่องจากว่าจะมีขบวนพาเหรดการสวนสนามครับและที่สำคัญคือฝนมันตก
เพราะ
ซึ่งผมเองเนี่ยก็โชคดีตรงที่ว่าไม่ต้องไปแย่งเบียดเสียดกับใครเขาครับขึ้นมานั่งชมขบวนพาเหรดพลุและความสวยงาม บน rooftop เลยว่าต้องปรบมือและชื่นชมให้กับตัวเองนะครับ
ถือ
เป็นการเลือกที่เรียกว่าโคตรดีโชคดีสุดซึ่งบอกเลยว่าด้านล่างเนี่ยเดือดมากเพราะว่าคนมานั่งรอกันตั้งแต่สี่โมงนะครับ
สุด
ซึ่งผมไม่ต้องไปนั่งรอแบบนั้นเลย แค่จะบอกว่าไม่ต้องใกล้ชิดมากขนาดติดขอบถนนก็ได้ครับ แต่ระยะนี้ก็โอเคแล้ว และนี่คือวิวทั้งเมืองนะครับที่ผมถ่ายได้รวมถึงวิวของอาคารต่างๆครับที่บอกเลยว่าวันนี้เขาจะประดับประดาอาคารด้วยสีแดงและความเป็นธงชาติแบบเวียดนามกันเลยสำหรับอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับผมบอกเลยก็เป็นห้องอาหารที่ไม่ได้ใหญ่มากครับแต่อาหารก็มีทั้งแบบเอเชียและแบบฝรั่งปกติเลยเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยผมว่ารายอาหารอาจจะน้อยกว่าโรงแรมใหญ่ๆบ้านเรา
รวม สำหรับ
แต่รสชาติก็โอเคนะ คือสิ่งที่ควรจะมีเนี่ยมันก็มีหมดแหละไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวเบคอนไส้กรอกอะไรเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคืออาหารประจำถิ่นครับไม่ว่าจะเป็นเฝอนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบปากหม้อหรือว่าจะเป็นขนมครกเวียดนามนะครับหากินได้ที่นี่ครับรวมถึงขนมปังเวียดนามด้วยนะก็คือตอนเช้ามาเนี่ยมีครบเลยนะครับผมให้ความสำคัญกับอาหารเช้ามากนะครับเพราะอยู่ที่นี่ตั้งใจเลยว่าจะใช้แก๊ปน้อยเราเน้นการเดินครับเดินตลอดทั้งวันเพราะฉะนั้นตอนเช้าต้องตุนพลังงานให้เยอะที่สุดครับและที่สำคัญคือถ้าไปเกาหลีใส่รองเท้าแตะไม่ได้ว่ะที่นี่นี่เต็มที่ครับสนุกสนานละเริ่มพาเที่ยวเวียดนามตามสไตล์ผมนะครับแนะนำให้กดติดตามไว้และกดคอมเมนต์ให้ที
ซึ่ง เดี๋ยวจะเริ่ม